วันนี้คงไม่ได้ city run นะครับ เพราะว่า นี่มันก็ สองทุ่มครึ่ง แล้ว ถ้าออกไป city run เดี๋ยวจะไม่ทันเคอร์ฟิวนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะโดนจับเอานะครับ เดี๋ยวจะไม่อด เดี๋ยวจะอดวิ่งเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ XR Journey Channel นะครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน วันนี้เราจะมาซ้อมวิ่ง 10 กิโลกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซ้อมวิ่ง 10 โลกันนะครับ ก็ แผนวันนี้ก็ วิ่งไงก็ได้ให้ได้ 10 โลแล้วกัน ไม่รู้ไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ วิ่งชิวๆไป ตอนนี้มัน สองทุ่มกว่าแล้วด้วย เดี๋ยวต้องรีบวิ่งนะครับ วอร์มก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ดูว่าวันนี้เราจะตั้งเป้า เราจะวิ่งได้ถึงเป้าไหมนะครับ ไป กิโลที่1ครับ เพจ 7.02 นะครับ วิ่งชิวๆวิ่งตามจังหวะเพลง ลงเท้าตามจังหวะเพลงครับ กิโลที่2ครับ ผมวิ่งเพจ 6.42 ครับ ทำไมเร็วขึ้นนะ เพราะว่าจังหวะเพลงด้วย กิโลที่3ครับ เพจ 6.36 กิโลที่4ครับ เพจ 6.57 ครับ กิโลที่5ครับ เพจ 7.22 เริ่มจะไม่ไหว ใจเริ่มไปแล้ว เลยต้อง drop pace ลงมาครับ เข้าสู่กิโลที่6ครับ pace 7.41 แต่ละคลิปของช่องผมนะครับ จะ ตั้งชื่อคลิป ตาม อุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นกับการวิ่งของผมนะคราวนี้ คือ ครั้งนี้ผมตั้งเป้าไว้จะวิ่ง10โลใช่ไหมรอบคอนโด ก็ประมาณ22รอบนะครับ ตอนนี้วิ่งไปได้ไม่รู้กี่รอบแล้วเดี๋ยวได้ 6.8 กิโลนะครับ คือเดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันแล้วกันนะ ว่าสรุปว่า วันนี้เราทำอะไรไปบ้าง ใจมันอยากจะหยุดสั้นเหลือเกินนะครับ 6.30 ครับ กิโล เราเข้าโหมดวิ่งโซน2ดีกว่าพักหน่อยพักหน่อย ครับ พักเพื่อที่จะไปต่อนะจ๊ะ ต้องบอกว่า โลที่6ไปถึงโลที่7เนี่ยครับคือการเดินล้วนๆนะครับ ก็ เป็นการพักแรงครับซ้อมยังไงให้ถึงเป้า ก็เนี่ยแหละก็ซ้อมอย่างนี้แหละนะครับ คือ เราอ่ะไม่จำเป็นหรอกในการแข่งขันวิ่งจริงๆอ่ะโหความกดดันอะไรมันเยอะนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง วิ่งตลอดยาวสมมติว่าเราตั้งเป้าไว้10กิโลอย่างเงี้ยใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตลอดแต่ว่าเราต้อง วางแผนดีๆว่า แรงเราอ่ะมีถึงแค่ไหนแล้วเราจะพักแรงตรงที่จุดไหนกิโลไหนนะครับ เนี่ยแหละเทคนิคของผมเองนะครับ ไอ้10โลเนี่ยถึงอยู่แล้วแต่อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ <laughs> มันก็ต้องค่อยๆฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย เนาะ ง่ายๆ ตอนนี้เข้าโลที่7แล้วครับ เพสเท่าไหร่วะ 10.45 ครับ ไปเราอีก3โลนะ พอได้พักครับแล้วมีแรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ ก็ plan โลที่7นี่คือว่า ก้าวสั้นๆแต่ถี่ๆนะครับเพื่อแบบว่า ไม่ให้เสียพลังงานเยอะนะครับ เราจะวิ่งได้นานๆวิ่งได้ไกล โลที่8แล้วจ้า เพจ 8.22 นะครับ drop ลงมาครับเพื่อให้เราวิ่งสบายขึ้นนะครับ ตอนนี้โลที่9แล้วนะครับ เพจ 8.14 ครับ เหลืออีกกิโลเดียวจะครบ10โล คือ เทคนิคนะ ส่วนตัวนะ โลสุดท้ายนะครับโลที่9โลที่10อ่ะ ใครคิดว่าตัวเองแรงเหลือ สำหรับมือใหม่หัดวิ่งนะ อย่า speed นะจ๊ะ คุณอาจจะไม่ถึง1กิโล คุณอาจจะ speed ได้สัก500เมตร700เมตร ให้ผ่อนสัก ให้ผ่อนใช้แรงที่เหลือผ่อนวิ่งไปนะ ไป500เมตร แล้วอีก500เมตรอ่ะเมื่อเห็นเส้นชัยอ่ะ ค่อย speed เข้าเส้น มันจะสวยๆนะจ๊ะ โอเค ส่วนตัวผมตอนนี้9โลกว่าๆเดี๋ยวเรา หมายครบ10รอบเอ้ยไม่ใช่10รอบ10โลกันดีกว่า ศัพท์นักวิ่งอ่ะเขาเรียกว่าค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆเคาะเท้าไปเรื่อยๆจอกไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย โลที่9นี่ เคาะเพลินไปหน่อยครับตอนนี้เป็น 9.8 แล้วนะครับ 9.8 กิโล เราจะต้อง speed อีก200เมตรสุดท้ายนะครับ ไปด้วยกันเลยแล้วกันนะโลที่10นะ โลที่10 pace 8.46 โอ้ย โอ้ย พักก่อนพักก่อน ก็วันนี้จบ 10 กิโลเป็นไปได้ด้วยดีครับ แม้ว่าจะมีเดิน 1 โลก็ปรับแผนไปตามสภาพร่างกายนะครับ คือ วันนี้วิ่ง 10 กิโลรอบคอนโดครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ 23 รอบ วันนี้มีเทคนิคมาบอกนะครับ 10 กิโล pace 7.52 นะครับ ทำเวลา total ไป1ชั่วโมง19นะครับ 10 กิโล ก็ โอเค โอเคอยู่มากๆเลยวันนี้ คือวันนี้โล1ถึง6เนี่ย ค่อนข้างจะแบบว่าเป็นไปตามแผน คือแบบวิ่ง tempo วิ่งในระยะกับ pace 6นะครับ 6 กลางๆ ถึง 6 ปลายๆ มีผ่อนบ้าง แต่พอ โลที่ 6 โลที่ 7 เนี่ยคือ ใจมันไม่ไหว เราต้อง drop ลงมา เราต้องเดินดีกว่า เราเดินดีกว่า เดินไปเหมือนกับว่าแบบวิ่งโซน2เลยดีกว่านะครับ โลที่ 8 นะครับ โลที่ 8 คือ เรารู้ตัวเองว่าเรา วิ่งเร็วไม่ได้แล้ววิ่ง pace 6ไม่ไหวแล้ว เราต้อง ทำให้มันร่างกายมันชินกับสภาพ คือ drop pace ลงมาครับ เหลือ pace 8นะครับ pace 8 โลที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 คือ ค่อนข้างจะ pace ค่อนข้าง stable พอสมควรประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ ช่วงโลที่ 9 ถึงโลที่ 10 เนี่ยคือมัน แนะนำมือใหม่หัดวิ่งนิดนึงนะครับ คือว่า ช่วงโลที่ 9 ถึงโลที่ 10 เนี่ยเราจะเห็นเส้นชัยแล้วใช่ไหม เรา จะไปกระเฮี้ยนกระหือรืออัดเต็มที่ไม่ได้ ไม่ไหวครับตามประสบการณ์ผมเองนะ คือ พวกวิ่งบ่อยๆแล้วก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าแบบมือใหม่หัดวิ่งแบบเราอย่างเงี้ยก็ ต้อง jog ไปสัก 500 เมตร แล้วค่อย speed เข้าเส้นชัย 500 เมตร อะไรประมาณอย่างนั้น แต่วันนี้ผม jog 800 เมตรเลย speed 200 เมตรพอ เข้าเส้นสวยๆ จบแบบไม่เจ็บนะครับ อันนี้ ค่อนข้าง โอเคพอสมควร เทคนิคอีกอย่างหนึ่งกับการวิ่ง 10 โล ให้ได้คือ การแบ่งระยะทางเป็นช่วงๆ สมมุติว่าผมวิ่ง 10 โลใช่ไหม วันนี้ผมวิ่ง 10 โล มัน 23 รอบคอนโด ง่ายๆก็คือว่าผมนึกในใจจินตนาการในใจเราจะวิ่งให้ได้ครบ แต่ละรอบคือ 5 รอบ 5 รอบนะครับ 5 รอบเนี่ยเท่ากับ 1 เซต ก็คือเราวิ่ง 4 เซตเท่านั้นเอง แล้วเราค่อย เราไม่ต้องไปตั้งเป้าหมายว่าเป็น10กิโลเมตรนะครับ เราตั้งเป้าหมายแค่วิ่ง5รอบให้ได้ก่อน พอวิ่ง5รอบให้ได้ปุ๊บใช่ไหม รอบที่6ถัดไปเนี่ยเราก็ค่อยค่อยผ่อนก็ได้ ค่อยๆผ่อนระยะทางลงนะครับ แล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ครบ 10 โลง่ายๆนะครับ ประมาณอย่างนี้ นะ ทีนี้ เราพูดทุกครั้งเลยใช่ไหมว่าเราต้องฝึกโซน2ใช่ไหมเราต้องฝึกอัตราการเต้นหัวใจให้แบบต่ำๆใช่ไหม ก็ เกเรเหมือนทุกคนแหละ ไม่ฝึกสักที <laughs> เดี๋ยว วันหลังจะมานำฝึกนะวิ่งโซน2เนี่ยจริงๆไม่ยากหรอก แต่ขี้เกียจ <laughs> เวลาไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเมียด่า โอเค สวัสดีครับ งั้นก็ คงแค่นี้แหละนะครับ3นาที20โอเค ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ X Journey ครับ สวัสดีครับ